ทุกคนค่ะ วิดีโอนี้เราพาชมกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสค่ะ ต่อไปฟังไกด์ปิ๊กบรรยายนะคะ
ซ้ายมือขวามือก็จะเป็นคาเฟ่นะคะมี metro นะคะก็คือจ็อกแซงนะคะเนี่ย Avenue ค่ะก็จะอยู่ทางซ้ายมือซาค่ะนะคะก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือ shop ของสโมสรปารีสปาคีแซงชักแมงนะคะเลยนะคะมันเป็นคู่ปรับกันตลอดกาลนะคะลองชองเลยนี่ค่ะลาดูเค นะคะมากระคงนะลาดูเคเนี่ยแล้วลูกค้ามาต่อคิวหนูถามว่ามาต่อคิวกันทำไมอะคะโอ้ยอยากได้ไปซื้อสนามบินค่ะ forward มายืนต่อคิวกันสนามบินไม่ต้องต่อคิวเลยนะคะเหมือนกันเป็นลาดูเคเหมือนกันนะฮะอยากได้ พี อาร์ ใช่มีต้นไม้อยู่ข้างๆมีเอ่อแล้วเขาเรียกว่าอะไรมีฟุตบาทให้คนได้เดินแล้วตรงกลางก็จะเป็นถนนเนี่ยก็นำไปสร้างนะคะกลายมาเป็นถนนราชดำเนินนะคะที่เราเห็นเนี่ยเป็นถนนแบบว่าหลายเลนนะคะใหญ่ๆนะคะรถสามารถวิ่งสวนกันได้นะคะแล้วก็มีต้นไม้อยู่ข้างๆก็ร่มรื่นนะคะแล้วก็ปลายของถนนนะคะอ่าปลายของถนนนะคะจะเป็นจัตุรัสนะคะเขามีชื่อว่า Place Place เนี่ยเป็นภาษาฝรั่งเศสแปลว่าจัตุรัสหรือพื้นที่กว้างๆใหญ่ๆนะคะที่อาจจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมก็ได้รูปวงกลมก็ได้เขาจะเรียกว่า Place นะคะ Place de la Concorde นะคะ Place de la Concorde ก็คือจัตุรัสขนาดใหญ่ที่มีเสา obelisk อยู่ตรงกลางนะคะเสา obelisk มีการแกะสลักนะคะด้วยตัวอักษรฮีโร่เห็นไหมทุกอย่างเราจะได้มองเห็นจริงๆเรามองเห็นจากการล่องเรือหมดเลยนะคะเพราะมันอยู่ติดริมแม่น้ำหมดเลยแต่เพียงแต่ว่าเมื่อวานด้วยทุกคนโฟกัสกับการถ่ายรูปไม่ได้ฟังไม่ได้อะไรหนูก็เลยปล่อยผ่านแต่ว่าหนูยืนใกล้ใครหนูก็จะบอกนี่คืออะไรก็เลยกล่าวว่าเออเดี๋ยวไม่เป็นไรพรุ่งนี้เรามาแถวนี้เราทำ city tour เดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังนะคะอ่ะอีกนิดนึงค่ะเห็นไหมลำบากมากอีพวกนี้ก็ขับซ้ายมือจะเห็นตึกสองตึกเห็นไหมคะตรงกลางนั้นก็คือจะเป็นเลยเป็นสะพานเหล็กนะคะแห่งใหม่ตอนนี้ก็ตัดออกไปหมดแล้วนะคะเราจะเห็นนะคะอาคารสวยๆทางด้านขวามือนะคะที่มีหลังคาทำจากหินชนวนสีเทาๆเห็นไหมคะอันเนี้ยตอนแรกเนี่ยความตั้งใจเดิมเนี่ยเขาจะสร้างเป็นสถานีรถไฟที่ชื่อว่าปาคีเลอองนะคะโอเลอองนะคะแต่พอสร้างไปปุ๊บเนี่ยพอใช้งานจริงๆเนี่ยชานชาลามันสั้นเกินมันอันตรายเพราะรถมันเวลารถไฟมันเบรกมันต้องค่อยๆเบรกใช่ไหมเนี่ยคุณพี่ดูคิวยาวมากเขาเลยเปลี่ยนจากสถานีรถไฟเนี่ยให้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ค่ะชื่อว่า D'Orsay Museum นะคะนี่คือรูปร่างมันไม่เหมือนพิพิธภัณฑ์เลยเห็นไหมปาเลปาเคโอเลองก็คือเขาจะสร้างให้เป็นสถานีรถไฟตอนแรกนะคะแต่ว่ามันไม่ work เขาเลยเปลี่ยนจากสถานีรถไฟเนี่ยให้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับของงานศิลปะสมัยใหม่พวก Impressionist นะคะก็จะกลายเป็น Musée d'Orsay นะคะก็คือเป็นพิพิธภัณฑ์ d'Orsay Museum นะคะ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นกระทรวงนะคะที่ทำงานของกระทรวงต่างๆค่ะตรงนี้
และนี่คือพิพิธภัณฑ์ลูฟนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์ทางศิลปะที่มีชื่อเสียงที่สุด เก่าแก่ที่สุด และยิ่งใหญ่อลังการมากที่สุดของโลกค่ะ แต่เดิมที่นี่นะคะ เป็นพระราชวังหลวง ที่พำนักของราชวงศ์ฝรั่งเศสหลายแห่งเลยค่ะ ไปจนถึงพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบสี่ นะคะ ปัจจุบันกลายเป็นพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงและเก็บรักษาผลงานศิลปะล้ำค่ามากกว่า สามหมื่นห้าพัน ชิ้นค่ะ ผลงานที่จัดแสดงมีความหลากหลายมากค่ะ ตั้งแต่สุสานมัมมี่อียิปต์ไปจนถึงประติมากรรมกรีกโบราณค่ะ และมีภาพเขียนโมนาลิซาที่เป็นผลงานของเลโอนาร์โด ดาวินซีที่มีชื่อเสียงก้องโลกค่ะ เราจะพาไปช้อปปิ้งนะคะ ที่ Lavallee Village อยู่ใกล้ๆกรุงปารีสค่ะ เป็น Paris Outlet นะคะ เป็นหนึ่งในเก้าแหล่งช้อปปิ้งที่เป็น Luxurious Shopping Place ของยุโรปค่ะ ใกล้ๆ Outlet ก็มี shopping mall อยู่ติดๆกันเลยค่ะ เป็นร้านเดินแบบ outdoor นะคะ Outlet นี้นะคะเป็นสถานที่ช้อปปิ้งที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ เป็นแหล่งช้อปปิ้งที่มีขนาดใหญ่นะคะ มีร้านค้าแบรนด์แฟชั่นและไลฟ์สไตล์มากมายค่ะ ตั้งแต่สินค้าราคาย่อมเยาจนถึงแบรนด์ high-end เลยค่ะ เขาเปิดให้บริการทุกวันนะคะ เป็นศูนย์กลางการช้อปปิ้งที่เป็นสถานที่สร้างประสบการณ์และความทรงจำดีๆในการเดินทางท่องเที่ยวของเราด้วยค่ะ ที่ Outlet นี้นะคะ เขามีการตกแต่งที่สวยงามทั้งภายในและภายนอก มีพื้นที่นั่งพักผ่อนค่ะ เขามีม้านั่งยาวๆ แล้วก็มีต้นไม้ปลูกดอกไม้สวยๆอย่างดีไว้สำหรับนั่งพักผ่อนค่ะ สินค้าเขาก็มีแบบแฟชั่นมากมายนะคะ ทั้งเครื่องประดับแว่นตากันแดด กระเป๋าแบรนด์เนมต่างๆ แล้วก็ยังมีคาเฟ่และขนมอร่อยๆไว้ด้วยนะคะ มาเดินช้อปปิ้งด้วยกันนะคะ ทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ